สวัสดีครับ วันนี้ช่องรายการไอวินทั่วไทยนะครับ แล้วก็ Kawin On Tour นะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง สี่ พี สี่ พี หรือ Marketing Mix นะครับ ก็คือการหาการตลาดว่าเราควรจะอยู่จุดไหนมาวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เป็นทฤษฎีง่ายๆที่เราเคยได้ยินนะครับ อยู่แล้วก็คือการหาเขาเรียกว่าส่วนผสมทางการตลาดตามชื่อนะครับ สี่ พี สี่ พี หรือใช้คำว่าภาษาอังกฤษคือ Marketing ถูกไหมครับ Mix นะครับ คือการหาส่วนผสมการตลาดมาวิเคราะห์สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากเขาคือ หนึ่ง เราจะรู้กับตลาด ว่าตัวเรานี้สัมพันธ์ ถูกไหมครับ กับตลาดอย่างไร สอง รู้ตำแหน่ง ว่าเราอยู่จุดไหนของตลาด สาม รู้อะไรครับ รู้ว่าตัว Product หรือผลิตภัณฑ์ หรือตัว Service คือสินค้าและบริการของเรานั้น ดีไม่ดียังไง ทฤษฎีนี้เราเคยได้ยิน สี่ พี ก็มีประกอบด้วย สี่ ส่วน สี่ อย่าง คืออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง Product เราต้องเรียงแบบนี้นะครับ Product ก็คือผลิตภัณฑ์ถูกไหมฮะ ที่เราได้ยินมา จะเขียนสั้นๆง่ายๆนะครับ ให้เข้าใจ สอง คืออะไรครับ Product แล้วมีอะไรต่อ เราก็ต้องรู้ก็คือ เมื่อเรามี Product แล้ว เราก็จะต้องมีส่วนผสมอันต่อไปที่จะต้องลิงก์กับ Product อ่ะ ลองคิดดูฮะ คืออะไร คือ price ก็คือราคา เรามีของแล้ว ถูกไหมครับ เราจะขายราคาไหน เรามีบริการแล้ว เราจะคิดค่าบริการยังไง อ่ะ และตัวที่มันจะลิงก์อีกตัวหนึ่งต่อไปก็คือ เมื่อเรามีสินค้า มีของพร้อมขาย มีบริการพร้อมขาย เรามีราคาที่เรากำหนดละ ต่อไปเราก็ต้องมาทำอะไร โปรโมชั่น โปรโมชั่นคืออะไร ก็คือการส่งเสริมการขาย อ่ะ ลดแลกแจกแถมนะครับ เอาของเนี่ยไปขาย ใช้วิธีการยังไง กลยุทธ์ยังไงไปล่อให้ลูกค้ามาซื้อของของเรา และอีกอันนึงก็คืออันสุดท้ายก็คือ place ถูกไหมครับ อ่ะ place คืออะไร คือช่องทางการขาย หรือจัด จัดอะไรครับ จำหน่าย สี่อย่างนี้มันต้องไล่กันลงมาเป็นสเต็ป ถ้าเราไม่มีของไม่มีสินค้าบริการ มันก็เกิดสามอย่างนี้ไม่ได้ จะไปตั้งราคายังไง จะไปส่งเสริมการขายยังไง และจะไปช่องทางไหน เราต้องมาวิเคราะห์สี่ตัว เขาถึงเรียกว่า mix อะไรนะครับ Mix Marketing หรือ Marketing Mix ก็คือส่วนผสมทางการตลาด ทั้งหมดนี้เราทำเพื่อขาย ก็คือเพื่อไปทำการตลาด เพื่อให้เราได้เงินกลับมานั่นเอง นี่คือหัวใจของ สี่ พี นะครับ การสัมพันธ์กันประโยชน์ที่เราจะได้ แน่นอนเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีราคาที่เหมาะสม มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ดี มีโปรโมชั่น มีส่วนลดแลกแจกแถมเขาที่ดีเนี่ย มันก็จะโอเค ทีนี้เรามาดูส่วนที่หนึ่งก็คือ Product Product เวลาเราวิเคราะห์เราก็มาดูว่า Product ของเราเนี่ยในท้องตลาด เราต้องเทียบทุกอย่างมันต้องมีจุดเทียบกันใช่ไหมครับ A หรือ B มันต้องเทียบกัน เราก็ต้องเทียบกับหนึ่งง่ายๆ คู่อะไรครับ คู่แข่ง สอง คือเราจะได้ยินศัพท์ก็คือ Industry คืออุตสาหกรรมใช่ไหมครับ Industry ว่าอุตสาหกรรมเดียวกัน หรือในลายการผลิตหรือในกลุ่มธุรกิจ ใช้คำว่ากลุ่มหรือลายผลิตเดียวกัน เราไปเทียบกับเขาว่า Product ของเราเป็นยังไง คือยังไง Good Bad ดีไม่ดี ถูกไหมครับ อ่า ดีไม่ดี อ่ะ เราพอเราไปเทียบตัวผลิตภัณฑ์แล้วเราอาจจะแยกย่อยว่า อ่ะ หรือไปถามทำแบบสอบถาม ความพึงพอใจของลูกค้า ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วก็ดูว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี้มันมีความแตกต่าง มีจุดเด่น จุดด้อยกว่าคู่แข่งยังไง ถ้ามันเหมือนกันเท่ากัน ผลิตภัณฑ์เราจะไป work ไหมครับ มันก็ไม่ work อันนี้คือตัวของ product อ่ะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆ แต่อันนี้จะรีบอธิบายและให้เข้าใจสั้นๆ ภายใน สิบ นาทีนี้และให้เกิดภาพได้ชัดเจนว่า สี่ พี คืออะไร เอาไปใช้อะไร เกิดประโยชน์อะไร สัมพันธ์กันแบบไหนนะครับ เอาแบบสั้นกระชับ ท่านไปหารายละเอียดใน Google YouTube ได้ แต่อันนี้ให้ท่านเข้าใจคอนเซปต์ จะได้เอาไปต่อยอดหรืออ่านเพิ่มเติมได้ ต่อมาเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว วิเคราะห์จากคู่แข่งอุตสาหกรรมเดียวกันตลาดเดียวกัน แล้วมีจุดเด่นกว่าเขาถามความพึงพอใจคือ good product product ที่ดีแล้ว ต่อไปเราก็ต้องมาดูราคาว่าราคาเราเหมาะสมไหม ถูกไหมครับ ราคาเราจะดูได้จากอะไร ดูได้จากเหมือนกันฮะ คู่แข่งตลาด แต่เราต้องมาดูต้นทุนเราด้วยที่สำคัญ ไอ้นี่เราต้องเหลือบกลับมาดูต้นทุนเรา มองกลับมาดูว่าต้นทุนเราต่อราคาถ้าเทียบกับท้องตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงด้วย ไม่ใช่เห็นเขาขายห้าบาท เราจะไปขายห้าบาท เห็นเขาขายสิบบาท เราจะไปขายสิบบาท ไม่ใช่ ถ้าเกิดต้นทุนเรามันแปดบาท ไปขายห้าบาทก็เจ๊ง ต้นทุนเราแปดบาท ขายสิบบาท เรากำไร แต่คู่แข่งอาจจะทำได้หกบาทอย่างเงี้ย คือส่วนต่างตรงนี้มันต่างกันไหม เราต้องพยายามไปดูด้วย คือดูต้นทุนของเราด้วย ดูราคาที่มันเหมาะสมกับท้องตลาด ถ้าผลิตภัณฑ์เรามีจุดแข็งฮะ มีจุดเด่นกว่าท้องตลาด ลูกค้าพึงพอใจ ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน เรามีศักยภาพในการแข่งขันตัว product ของเราเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้ตั้ง สิบ บาทเหมือนท้องตลาดเหมือนเขาก็ได้นะเราสิบสอง บาทก็ได้ ถูกไหมครับ เราเคยได้ยินว่า product ราคาสูง ยกตัวอย่างเหมือนรถเบนซ์รถเหมือนกัน แต่คุณภาพความเชื่อมั่น ความแตกต่าง เขาก็สามารถเป็นเขาเรียกว่า top car หรือ car หรือรถในระดับที่ผู้นำหรือ high-end ใช้ราคาเป็นล้าน ไม่ได้ขายราคาเป็นแสน อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นภาพ ต่อมาคือโปรโมชั่น โปรโมชั่นคือการอะไรครับ การส่งเสริมการขาย หลักการก็คือ การทำยังไงให้สินค้าเราน่าสนใจ พูดง่ายๆคือการโฆษณา โปรโมชั่นก็คือการโฆษณา ไม่ใช่ป้ายราคา เก้าสิบเก้า บาท อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ เรามองก็อันนั้นคือเป็นหนึ่งใน subset โปรโมชั่นนี่มีกี่อย่าง มี ห้า อย่าง อ่ะ เดี๋ยวขอเขียนให้ชัด โปรโมชั่นจะมีหลายอย่าง พูดกันง่ายๆเป็นศัพท์เลย ก็คือการส่งเสริมการขาย ส่งเสริม จะมี อ่า ไม่ใช่สองส่งเสริม จะมีลด ใช่ไหมครับ แลก ใช่ไหมครับ แจก แถม อ่ะ เพิ่มอีกคำหนึ่งโฆษณาเข้าไป เนี่ยครับ ที่เราจะได้ยินหลักๆ ลดราคา แจกของ แลกของ แถมของ อ่ะ ทำการโฆษณาไม่ว่าจะเดี๋ยวนี้ก็คือออนไลน์ ออฟไลน์ จ้างพรีเซนเตอร์ ออกบูธ จัดงานสัมมนา ต่างๆ นี่คือการส่งเสริมการขาย คือทำให้เมื่อกี้เรามีอะไรฮะ product ใช่ไหมครับ ก็คือมีผลิตภัณฑ์ มีราคาที่เหมาะสม ต่อไปเราก็เอาของดีของเราเนี่ยไปส่งเสริมขายให้ลูกค้า อ่ะ พอหลังจากนั้นเสร็จเรามาทำอะไรฮะ เรามาทำอะไร เรามาทำ place ครับ ก็คือช่องทางการจัดจำหน่าย เราต้องมาดูว่าเราจะจัดจำหน่ายแบบไหน ปัจจุบันมันก็จะมีสองแบบหลักๆ ที่เราคุยกันก็คือออนไลน์ อ่ะ แล้วก็ออฟไลน์ ถูกไหมครับ ออฟไลน์ ก็คือขายทางโลกอินเทอร์เน็ต โลกที่อยู่บนมือถือ โลกที่อยู่บนอากาศ ออฟไลน์ก็คือขายทางช่องทางเดิม ก็จะเป็นผ่านตัวแทนจำหน่าย ถูกไหมครับ อ่ะ อ่ะ ใช้เซลล์ เดินเคาะตามประตูบ้านอะไรก็แล้วแต่ทฤษฎีไป อ่ะ หรือฝากขาย อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะ อ่ะ ตัวแทน ตัวแทนจำหน่ายคืออะไรอ่ะ ร้านค้าต่างๆ โชห่วย เซเว่น โลตัส เทสโก้ อ่า บิ๊กซี ท็อป อย่างนี้ก็ได้ ให้เซลล์ไปเดินขายก็ได้ ฝากขายก็ได้ ก็เป็นช่องทางเดิม แต่อันใหม่ก็คือออนไลน์ ออนไลน์ก็มีหลายช่องทาง Facebook นี่คนไทยใช้เยอะ เพราะทุกคนเสพ Facebook ดูข่าว อย่างเงี้ย อ่า ใช้ ไลน์ แอด ไลน์ โอ เอ ไลน์ Official ว่าไปใช้ ไอ จี Story แล้วที่เหลือเนี่ย เราก็ใช้ช่องทางพวกนี้ แต่มันต้องล้อกับอะไรฮะ เมื่อกี้ มันต้องล้อกับตัวนี้คือโปรโมชั่น เราต้องเอาสองอย่างนี้มาลิงก์กัน คือช่องทางการจัดจำหน่ายก็ควรจะล้อกับโปรโมชั่น เช่น เราขายทางออนไลน์ Facebook เนี่ย เราก็ต้องไปอาจจะเสียค่ายิง ad ก็คือโปรโมชั่นตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่ะก็คือการส่งเสริมการขายก็ทำโฆษณาออนไลน์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ สี่ พี ทุกท่านไปหา ต่อกัน เองได้นะครับ อันนี้มาสรุปให้ฟังสั้นๆว่า สี่ พี คือ อ่า Marketing Mix นะครับ ก็คือส่วนผสมทางการตลาด ที่จะลิงก์กัน โอเคครับ ครบ สิบ นาที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kawin On Tour นะครับ สั้นๆ ง่ายๆ อีกครั้งหนึ่ง สี่ พี ประกอบด้วย สี่ อย่าง คือ ผลิตภัณฑ์ ใช่ไหมครับ หรือบริการของเรา นะครับ ก็คือ Product นะ P ตัวที่หนึ่งก็คือ Product P ตัวที่สองก็คือ อะไรครับที่มันจะลิงก์มา มี Product แล้วก็ต้องมีราคา อ่า พอราคาแล้วก็คือมาโปรโมชั่น โปรโมชั่นก็คือการโฆษณาการส่งเสริมการขายให้ผลิตภัณฑ์เราขายได้ แล้วต่อไปก็คือ place คือเราจะใช้ช่องทางไหน สอง อันนี้ต้องคู่กัน สอง อันนี้ก็คือต้องคู่กัน แต่ทั้งหมดต้องเรียงมา ไม่มีของขายไม่ได้ ของเราดีแล้วโอเคแล้วก็ไล่ลงมาที่ราคาต้องเหมาะสม ใช่ไหมครับ อ่า พอราคาเหมาะสมแล้ว ก็มีช่องทางการขายกับการส่งเสริมการขายที่เหมาะสม มันก็จะลิงก์กัน สุดท้ายมันก็ไปสู่การตลาด ขายของ อันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ อ่า ออนไลน์ก็เราก็ไปดูรายละเอียดเชิงลึกอีกครั้งหนึ่ง ถูกไหมครับ เวลาเราเทียบง่ายๆ เทียบกับคู่แข่ง เทียบกับอุตสาหกรรมหรือ industry เดียวกัน หรือกลุ่ม ผลิตภัณฑ์เดียวกัน อ่ะ เราก็จะมองเห็นภาพว่า เฮ้ย ผลิตภัณฑ์เราควรจะอยู่ตรงไหน ราคาควรจะตั้งตรงไหน แต่ราคาควรจะกลับไปดูที่ต้นทุนเราด้วย นะครับ ไม่ใช่ไปตั้งตามเขามาก ถ้าเราดูผลิตภัณฑ์เรามีจุดแข็งวิเคราะห์อะไรออกมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถตั้งราคาได้เหมาะสม เหมาะสมมาสู่ช่องทางการขาย มาสู่การทำโปรโมชั่นที่เหมาะสม เพราะเรามีเงินมีราคา มีช่องว่างของ ราคาของกำไรแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ